ค่ะก็กลับมาพบกับช่องเกษตรจิปาถะอีกเช่นเคยนะคะ มาดูตากับยาย วันนี้เก็บผักนะคะ ผักแกสวยมากเลยค่ะปลูกแบบผสมผสาน มีมะเขือ ใบแมงลัก แล้วก็ผักชี ผักกวางตุ้ง หอมกระเทียมนะคะ เดี๋ยวมาดูยายดีกว่านะคะ พิกัดก็จะอยู่ที่
เก็บไกลๆนะลูกอ่ะ
หมู่ 5 บ้านบึงใต้อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาถามมาดูยายกันนะคะ ว่าแกทำอะไรบ้าง
เก็บเอาไกลๆนะ
ดูยายเก็บผักนะคะ นี่ผักอะไรคะเนี่ย
อะไร
เก็บผักอะไรคะ
กาดส้ม
ผักกาดซอมนะคะ หรือผักกวางตุ้งบ้านเรานะคะ
กงตุ้งยอด
ตลาด ขายดีนะคะ ของแกขายแกจะเก็บไปส่งแม่ค้าใช่ไหมคะ ส่งแม่ค้าตลาดลมเก่านะคะ
เออว่าไปนั่งเขาบอก
แต่ก่อนแกเก็บขายเองนะคะพอดีว่า เดี๋ยวนี้แกส่ง อันนี้เป็นมะเขืออะไรคะเนี่ยยาย
เป็นมะเขือเปาะ
มะเขือเปราะนะลูก โอ้น่ากินนะ กินกับน้ำพริกเนาะยาย
กับลาบกับอย่าง
โอ้กับน้ำพริกกับลาบนะคะนี่มันยังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่
เก็บวานนี้เด้
แกบอกเก็บไปเมื่อวานนี้ โอ้ดูนะคะ โอ้มีหลากหลายมะเขือนะ เพื่อนๆดูนะ
เก็บเมื่อวานนี้มันก็ได้ทำงาน
โอ้อันนี้มะเขืออะไรยาย กลมๆเนี่ยเขียวๆ
เสียโตเหรอ
โอ้เป็นมะเขือตอแหล แก่มามันจะเป็นสีม่วงใช่ไหมยาย
บอสีม่วงอยู่พุ่น
เอาอันนั้นก็ตอแหลเหมือนกัน
อันนี้ตอแหลยังเขียวตะกี้
อ๋อ
อ้วนสีม่วงอะอ้วน
อ๋อ อันนี้เป็นมะเขือตอแหลพันธุ์
นายโสพลแก้ว อดีตกำนันตำบล
สีเขียว
ฝายนาแซง
พันธุ์พื้นบ้านโบราณนะฮะโอ้โห
ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝายนาแซงเบอร์
โอ้โหเพื่อน ดกมาก <laughs> ดกมากเลยนะคะเนี่ย
1 ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลฝายนาแซงหนองสว่างน้ำเฮียทุกท่าน
โอ้ นะคะ ดู ปลูกมานานหรือยังคะเนี่ยยาย
ที่ท่าน ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง้ตามระบบประชาธิปไตยเมื่อวัน
ปลูกนานแล ว
ประมาณได้2
ที่
เดือนแล้วเนาะ
28 พฤศจิกายน
2 เดือน3 เดือนแล้วเนี่ย
2 เดือน3 เดือนนะคะ
2564ที่ผ่านมาและขอกราบขอบพระคุณ
โอ้ นี่
ทุกคะแนนเสียง
เป็น
เก็บเอาลูกว่าไป
ที่ท่าน
ยังเยื่อเก็บอยู่นะ
กิน
ไว้วางใจ
นะเก็บเอาเป็ดตะกินจังกอแมว
สนับสนุน เลือกกระผมมาเป็นตัวแทนของท่านเพื่อ
เก็บเอาลูกว่าบุเดียวก็ได้ดอก
โอ้จ้าจ้า
มาบริหารงานในตำแหน่ง
เห็นไหมคะเพื่อนๆโอ้มีหลาย
นายกองค์การบริหาร
แน่ง
อย่าง
ส่วน
เนี่ย
นะ
ตำบลฝายนาแซง
แน่งมันอ่อนดีเหรอว่าเด้อ
ทุกคะแนนเสียงที่ท่านให้มา
ดูนะคะ
จะเป็นแรงผลักดันเป็นแรงบันดาลใจ
โอ้ปลูกแบบผสมผสานจริงๆนะคะ มี
และเป็นกำลังใจ
ผักชีใบเลื่อยของเรานะคะ ออกดอกแล้วนะ แกเก็บพันธุ์ไว้เองนะคะเพื่อนๆ ผักชีใบเลื่อย ผักกวางตุ้ง มะเขือเปราะ มะเขือตอแหลแบบ เขียวๆอะค่ะลูกเขียวๆ แล้วลูกสีเขียวกับลูกสีม่วง สีม่วงจะอยู่อีกทางหนึ่งเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ โอ้ ดูนะคะเพื่อนๆโอ้ยลูกเล็กน่ารักจริงเลย น่าไปกินกับน้ำพริกนะคะอย่างเงี้ย โอ้สวยงามมากเลยนะคะ โอ้เดี๋ยวเราจะไปดูอีกพันหนึ่งนะคะ นี่พันธุ์สีม่วง อันนี้พันธุ์สีเขียวนะคะ ดูนะคะโอ้ ดู โอ้ แกจะปลูกอย่างนี้ทุกปีนะคะอันนั้นบวบของลูกชายแกนะคะ เดี๋ยวขอข้ามไปนี้นะ โอ้ผักชีลาวก็มีนะคะ ก็ออกดอก แล้วนะคะนี้ก็ไว้ทำพันธุ์นะ ดู แล้วก็กระเทียม โอ้ ดูนะคะ กระเทียมนี่ก็ปลูกกันเยอะเหมือนกันนะ ปลูกไว้ทำพันธุ์ไว้ขายตอนช่วงหน้าแล้งนะ นี่ผักชี โอ้เราเห็นละเห็นมะเขือ ผักชีหอมนะ ผักชีหอม หรือหอมป้อมบ้านเรานะคะ โอ้ดูมะเขือตอแล โอ้โหเพื่อนดกมากเลยนะ โอ้ ดู อันนี้แบบพันธุ์ม่วงนะคะ พันธุ์สีม่วง แกเก็บพันธุ์ไว้เองนะคะทุกปีเลย ดูนะคะ โอ้ดกมากเลยนะคะ พื้นที่แค่งานเดียวนะคะ แกปลูกอย่างนี้ของแกทุกปีนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นหอมแดงนะคะต้นหอมแดง ปลูกแบบนู่นผสมผสานแซม มีใบบัวบก ผักชีลาวผักชีไทยพริกนะคะ กระเทียม หอม นี่นะทำเป็นยกร่อง หน้า เดี๋ยวถามแกก่อน ยายหน้านานี่ทำนาไหมตรงเนี้ย
ไม่ค่ะ
ไม่ทำ ปลูกผักขายอย่างเดียวนะตรงเนี้ยหน้านาแกก็ไม่ได้ทำนาเพราะน้ำมันไม่ท่วมเนาะยกร่องขึ้น
ไม่ทำ
ยกร่องขึ้นปลูกผักอย่างเดียวนะ โอ้ ดีดี
เร่งมันตัวยอดใหญ่ๆมันหันบอกว่าเนี่ย เก็บไปกิน
โอ้ แกบอกให้เก็บไปกินนะคะเพื่อนๆดู ดูสิ
เก็บบัวหันแม่พอมันดี เป็นดอกอยู่เนี่ย
เอาเราใบบัวบกเนี่ย
บัวบกก็มี
บอไปขาย
บ่ได้เอาก็ยังว่ามือหน้าคุณอาแม่ยังที่ได้เอามือนี้เก็บผักก่อน ต้องเก็บไปไว้แต่มือแรงพุ่น
อ๋อ อ๋อ
ใบบัวบกนะ
จ้า
จังสิได้มัน
ทำไมอ่ะ มันเหี่ยวตี
มือแรงมือเดียวจังยี่
อ๋อต้อง
อื่นมืออื่นจังยี่มาเอาไปไว้ มันบ่ได้มันแล้วเอาแต่เช้านี่ก็แดดฮ้อนแล้วแม่ก็
อ๋อหมายถึงว่าถ้าเก็บตอนเช้านี่คือแกเก็บผักด้วยแกเก็บไม่ทันนะคะแกต้องเก็บผักให้เสร็จก่อนพวกไอ้ผักกวางตุ้ง
เอา
หอมกระเทียม พริกมะเขืออะไรของเนี้ยของพวกแกของเนี้ยของแกเลยค่ะ มันทำหลายอย่างมันทำไม่ทันแดดมันก็ร้อนแล้วมันจะเหี่ยวนะคะ เก็บ
ทำหลายอย่าง
ใบบัวบกถึงจะเก็บพรุ่งนี้ ดูนะคะมีแต่อวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอ้ ทำกันสองคนนะคะเนี่ย โอ้
คนขยาย
สองคนตายายนะคะแกขยันมากเลยนะคะมาเห็นมาตั้งแต่เช้าทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยว แล้วก็ช่วงบ่ายๆก็จะไปมัดไปแต่ง แล้วก็จะเอาไปส่งแม่ค้าที่ตลาดใหญ่นะคะตลาดลมเก่านะคะ ดูนะ มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะปลูกแบบผสมผสานจริงๆนะคะพื้นที่ แค่งานเดียวเนาะป้ายาย มีรายได้ทุกวันเลยนะคะ ขอถามเรื่องรายได้ได้ไหมคะหมดเนี่ยยาย ได้ถึง20,000ไหมปีหนึ่ง
โอ้ มันก็กลัวส่งมึงนะลูก
โอ้ได้เยอะกว่า20,000
ก็เขี่ยหันเลย
โอ้
มื้อนี้ได้ เก็บได้มือละสอง สามหุง มื้อนี้ได้สี่หุงจี
อืม
เขี่ยนะ บางหันก็ได้หุงละ300
อืม ว่ะ
หุงละ
มะเขือเปราะเนี่ยติ โอ้มะเขือตอแหลถ้าเก็บ
บางยางมีราคาอยู่นะ
โอ้ค่ะค่ะ โอ้มะเขือตอนที่มันมีราคา
พันน้อง ไปร้อยก็สี
แกเก็บได้วันละ 2-3 ถุงแล้วถุงละ300ช่วงที่มันราคาช่วงนี้ผักมันราคา
มันพูดแล้ว
ลงนะคะเพื่อนๆมันถูกผักอะไรก็ถูกหมดนะคะ
พูดแล้วเดี๋ยวนี้
อืม รายได้ 40-50 หมื่นนู่นนะคะเพื่อนตรงเนี้ย ไปบอกว่า20,000ไม่อยู่ ต่อปีนะคะต่อฤดูกาลหนึ่งอะ ฤดูของมันอะหมดอายุมันอะ ก็จะได้ประมาณเกือบ50,000นะ ทำดีนะ แกปลูกอย่างนี้ทุกปีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวดูนะเพื่อน ไม่ต้องทำนาน้ำไม่ท่วมแล้วเนาะตรงนี้ก็เลยปลูกผักขายนะคะ มี สารพัดสารเพนะคะหลายอย่าง
อย่างละนิดละหน่อย
ยายบอกอย่างละนิดละหน่อยนะคะ
เอาไปกินลูกเอาเก็บเอา
โอ้เอา
เอาเถอะเก็บไปเถอะแมว มันที่เก็บบ่ไหวแล้วแม่จี้ถึงน้อยแม่ก็อีเศร้าแล้วนี่ เก็บไปกินลูกเลย
ค่ะสำหรับช่องเกษตรจิปาถะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ